วันนี้เรามาอยู่กันในแมปหนึ่งนะฮะที่ดูจากทรงเนี่ยโคตรจะเหมือน Guts and Blackpowder มากๆ และดูจากปกนะฮะดูจะเป็นแมปที่มีคุณภาพนะ อะไรคือการที่มันมีปืนเร็วการยิงเหมือนกันวะเนี่ย กด play ไปเลยอะสามารถเลือกประเทศได้ Infantry Officer Line Breaker คือตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวลองเล่น Line Breaker แล้วกัน แล้วก็ตอนนี้อยู่ในด่านสักด่านหนึ่งยังเล่นกันไม่จบ ดูเหมือนจะเป็นด่าน Endless นั่น ทำไมมันมีแสงสีฟ้า ข้ามมาแบบนี้ นั่นซอมบี้เหรอแคนซอมบี้คงจะใช่มี shovel ซึ่งสามารถสวิง ได้ อ๋อ มันเป็นแบบเป็นจังหวะแบบนี้อะแล้วก็ shotgun เป็นแบบ Line Breaker จริงด้วยอ่ะ ไปหาเพื่อนเรากันดีกว่า ตรงนี้มีซอมบี้ ผมจะยิงยังไง คือผมต้องกดจอ ไม่ใช่กดปุ่มสักปุ่มหนึ่งเพื่อเล็ง แล้วถึงจะกดไฟทีเพื่อยิงเหรอ โอ้โห คอนเซปต์ ปืนเกมนี้เหมือนจะ modern กว่า Guts and Blackpowder ระดับหนึ่งนะ เพราะมันอยู่ในปี 1870น่ะ ซึ่งไม่ใช้แบบไอ้ line musket กันละ แต่ผมขัดใจระบบเล็งจริงนะ คือแบบมัน slow life มากเลยอ่ะ ยิงเข้าไป ซอมบี้ดูไม่ค่อยดุเลยฮะ แล้วแบบออกมาได้อย่างไกลอ่ะ Guts and Blackpowder ของแท้นี่ตายไปเลยนะอะละแล้วก็อย่างนี้เพื่อน สู้สู้เพื่อนอะละเพื่อนโดนจับอีกแล้ว ไม่นะ เพื่อนเราตายไปแล้วอ่ะไปเร็วอ่ะ ซอมบี้เกมนี้เหมือนจะเป็นแบบเป็นออร่าสีฟ้าเต็มไปหมดเลยนะ มีซอมบี้มาอีกตัวนึงละอะละตีเข้าไป แล้วก็ตรงนี้ถอยตีตีระวังเพื่อนข้างหลัง ตีเข้าไป โอ้โห เมื่อกี้เพื่อนทำอะไรอ่ะโคตรเท่โอ้โห จับซอมบี้ฟาดแบบโคตรโหด แล้วก็มีหลอดเลือดไอ้ตรง barrier นี้ด้วยฮะ ดูง่ายขึ้นเยอะอ่าฮะ เดี๋ยวผมเราไปเล่นโหมดอื่นที่มันไม่ใช่ Endless บ้างท่านี้ผมลองเป็น musician บ้างดีกว่านะ ว่าแต่นี่มันโหมดอะไรเนี่ย Fight for your life สู้เพื่อชีวิตของคุณเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นโหมด Endless อีกแล้วนะเนี่ย ว่าแต่ทำไมมีคนหัวขาดอยู่อย่างนี้เนี่ย ไม่เข้าใจเลยอะเอาเป็นว่าลองมา กดยังไง กดจอแล้วก็ตีได้เลย โอเค ไม่ต้องเล่นมินิเกมแบบเกมหลักนะ ถือว่าดีอยู่ เอ๊ะหรือว่านี่มันเป็นโหมดสู้กับทหารกันเองทำไมมันแบบมีหัวทหารอะไรกันเยอะจังเนี่ย ดูนู้นสิ ไม่ มันเป็นซอมบี้เหมือนเดิมแหละเอาละไปทุกคน เราจะตีกลองให้เองอะสู้ๆตีมันเข้าไปอะท่าโคตรเท่เลยอะสแลมโหดจัด ท่าลักยองมีการบั๊กเล็กน้อย แต่ว่าได้อยู่ ตีเข้าไปอีก ไม่แน่ใจว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ไหม แต่ถ้าเกิดติดก็GG อะ เหมือนว่าตัวสีฟ้าจะเป็นตัว mutant นะเนี่ย เป็นแบบตัวพิเศษที่น่าจะเลือดเยอะ แต่ก็ตายไปแล้ว โอ้โอ้พี่แกดิ้นชักกระตุกเกิดอะไรขึ้นปะโอ้โห มีการระเบิด แล้วซอมบี้จับผมด้วย โอ้เพื่อน โอเค ไปช่วยเพื่อนตีดีกว่า ตีเข้าไปอ่ะ เหมือนว่าถ้าเกิดชาร์จเต็มนี่มันจะแรงมากเลยเนี่ย ถือว่าแบบ โอเคอยู่ ไอ้นัดเดียวตาย มีบางตัวที่ระเบิดได้ บางตัวก็ระเบิดไม่ได้ ว่าแต่ เอ๊ะนี่มันทหารเนี่ยอ๋อสรุปคือมันผสมกันสินะ นั่นไงนั่นไงทหารมาจริงด้วย หลบแล้วทุกคน มันกำลังจะยิงแล้ว โอ้นี่ทหารเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่เพื่อนเรา โอเค มันมาแล้วมันมาแล้ว ไปเร็วไปเร็ว จัดการมันอะมันกำลังจะเข้ามา ป้องกันจากสองฝั่งเลยอะ โอ้ มัน double kill ได้ไงเนี่ย เหมือนว่าทหารเมื่อกี้มันจะเข้าใจผิดนะว่าเราเป็นแบบคนติดเชื้อ ประโยคพูดมันเป็นประมาณนั้น Expedition คืออะไรอะ map แบบสำรวจอะสักอย่างหนึ่งมีเนื้อเรื่องด้วย มันเป็นการคุ้มกันสักคนหนึ่งไปที่สักที่หนึ่งใช่ไหมคุ้นถึงความ pain ตอนนี้ผม engineer ผมสามารถสร้างอะไรได้ มันเหมือนจะเป็นหนามนะ แล้วก็barricade อยู่ข้างๆ โอเค แล้วไงเนี่ย อันนี้มี lumber axe ด้วย เป็นขวานตัดไม้ เนื้อเรื่องมาแล้วแต่ไม่มีเสียงพากย์นะเขาพูดถึงคนสำคัญคนหนึ่งต้องไปดึงเขากลับมาจริง ๆ ด้วย ไปแล้ว cross the ship ข้ามเรือ อ๋อตรงนี้เรือ ให้ข้ามแบบ <laughs> โอ้โห ข้ามซากเรือแบบนี้เลยอะวิธีตายแบบง่ายๆ โอ้ ระวังเร็ว โอเค โอเค hitbox มันใหญ่อยู่ไม่เป็นไร เดินได้เดินได้อ๋อแล้วแบบทะลุ โอ้โห ทะลุแบบเข้าลงเข้าเลย โอ้โหดีไซน์ แต่ผมว่าน่าจะมีcheckpoint อยู่มั้ง นั่งรอสัก2 ปี ตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนเรากำลังตัดไม้เคลียร์ทางกันอยู่ แสดงว่าไอ้ขวานเมื่อกี้เนี่ยเอามาเพื่อการนี้จริงด้วย ส่วนผมก็นอนเป็นผักเหมือนเดิม ไม่เข้าใจดีไซน์แบบนี้เลยอะคือทำไมเวลาเราตายเราไม่สามารถขยับได้ คือแบบตอนนี้จอขยับไม่ได้ ไอ้ปุ่ม move ก็ขยับไม่ได้ และหลอดเลือดเนี่ยทะลุจอไปเลย ระหว่างนี้มาสำรวจ setting เราสามารถตั้งแบบเปิดเลือดได้ด้วย แล้วก็ shop inventory ลุง fisherman อะไม่ใช่ลุงไอ้คนนั้น โอ้แล้วก็มีเสียงพากย์ด้วยฮะ
Please take a look at what might interest you.
มี rolling block rifle ราคาถือว่าไม่ได้แพงนะ แต่ไม่รู้กันว่าเงินเนี่ย หายากแค่ไหน officer ทำไม officer มีแบบมีกาแฟ 300 บาท absolute scam ไม่ได้มีแต่ซุป เอาซุปไปให้คนไข้กินเหรอ โอ้และผมก็เกิดใหม่มาแล้วอะท่ามกลางซอมบี้ ตอนนี้ผมเป็นหมอนะฮะ ผมแบบเปลี่ยนคลาสนิดหน่อยนะแล้วก็มี supply นะฮะ สามารถฮิวเพื่อนได้ ซึ่งยังไม่มีใครเจ็บมากมั้ง เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เนี่ยง้างไปก่อน แล้วก็เข้ามาทำไมอ่ะ โอ้โห103เพื่อนยิงรัวๆเลยอ่ะ มันแบบเป็นปืนกลอ่ะโคตรเท่สรุปคือไอ้สีฟ้าไม่ใช่ railgun นะมันแบบเป็นแสงปืนเฉยๆ มีสไตล์อ่ะด่านนี้คุ้นๆนะฮะ เหมือนแบบไอ้ด่านหิมะนะที่แบบต้องดึงระฆัง แล้วก็ป้องกันในโบสถ์อ่ะ แต่เพิ่มเติมคือต้อง escort ใครบางคน ซึ่งผมยังไม่เห็นใครเลยอ่ะฮิวไหมเพื่อน ผมจะฮิวยังไง อ๋อ อันนี้คือแบบฮิวเหรออ่ะแล้วก็ฮิวคนนี้ด้วย อ่ะฮิวแบบไม่ต้องหยุดนิ่ง โอ้ ระบบดีดีฮิวตรงนี้เข้าไปอีกฮิวพันแผลแบบรวดเร็ว หลบจุกซอมบี้ไปมา ดีจริง ๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็น โอเค เพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปต่อแล้ว ผมฮิวคนนี้ด้วย ฮิวคนเลือดน้อยก่อน supply ผมมีเท่าไหร่อ่ะ หรือว่าไม่จำกัด ผมว่าไม่จำกัด คนนี้ต้องการฮิวไหมพี่ เดี๋ยวผมฮิวคนนี้ก่อน <laughs> ฮิวแบบฮิวระหว่างยิงปืนโคตรเท่ หมอแห่งชาติจังหวะนี้ หมอคนเดียวคุมได้ทั้งทีมนะครับ รวดเร็วจัดๆโอ้ยโอ้ยไอ้นี่ มาจากไหน ขอถอยมาเล็กน้อย เพลงมาแล้ว phase ต่อไปกำลังจะมาเหรอ สู้ๆ เราจะเป็นกำลังใจให้ <laughs> หมอที่ดี อันนี้เนื้อเรื่องค่อนข้างแบบดูจริงจังมากๆนะฮะ มีภาษาเยอรมันเหรอหรือสักอย่างหนึ่งพิมพ์อยู่เต็มกำแพงเลยอ่ะ มีคนตายอยู่สองศพ ข้างล่างนี้มี supply ด้วย แต่ใช้ไม่ได้ โอ้โหเพื่อน <laughs> เพื่อนเกาะมาเราโดนหนักมากมาพี่ฮิวเร็วๆอะไรฮิวแล้วฮิวแล้ว ฮิวเข้าไปอีกฮิวรัวๆฮิวไปด้วยตีไปด้วยทีมชาติอีกรอบหนึ่งอีกรอบอะไรปั๊มเลือดปั๊มเร็วๆโอเคปั๊มเต็มแล้วมีอีกคนมีอีกคนต้องการไหมต้องการไหมโอเคฮิวฮิวฮิวผมกำลังจะตายแล้วหมอต้องแบบถอยไปอีกนิดนึงแต่เดี๋ยวฮิวก่อน อ่ะละเรียบร้อยไปพี่สู้ๆเมื่อไหร่จะสู้กันจบเนี่ย
5 minutes later.
เรารอดแล้ว มันชนะแบบดูเหมือนไม่ชนะเลย <laughs> ซอมบี้มากันเพียบ Deadstone Forest ได้ไหมเพื่อน โอ้โห ไปโหวตด่านเดิมมันอีกแล้ว โอเค อย่างน้อยเราก็ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ อะไร เมื่อกี้บอกว่าเกิด error บางอย่าง แล้วก็ปกติเกมดูจะเป็นแบบ beta มากๆเลยเนี่ย อ่ะ ตอนนี้เป็น officer นะฮะ ซึ่งเหมือนเดิมสามารถยิงปืนพกได้ ซึ่งน่าจะยิงรัวระดับหนึ่งเลยนะแต่ผมเพิ่งสังเกตว่าในนี้เนี่ยมี ที่ให้เข้าด้วย นี่คืออะไรชั้นใต้ดินที่ส่งสัญญาณเหรอ เอาเป็นว่าไปพวกเรามาแล้วอ่ะ สู้มันเร็วอ่ะ มาเนี่ยพวกซอมบี้ทั้งหลาย ยิงเข้าไปซะหนึ่งนัด wave แรกเหมือนจะผ่านไปได้แล้วก็หา transmitter แล้วก็เรียกกำลังเสริมให้กด100รอบ โอเค ช่วยๆกันกดเพื่อนไปกดกดแล้วกดกดเข้าไป รอข้อความ ฟังข้อความฟังว่าอะไรเพื่อน ตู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  ตู <laughs> ไปแล้วป้องกันซอมบี้แล้วอะมันมาแล้วโอ้ไอ้นี่มันจะระเบิด โอ้ยเกือบแล้วเกือบถอยไม่ทัน ว่าไงเพื่อนสรุปมันฟุตฟิตโฟไฟหรือเปล่า <laughs> ระเบิดอีกแล้ว หลวงพ่อมาแต่ไกลเลยโอ้หลวงพ่อแปลงร่างให้ด้วยโอ้โหตายแล้วเกิดร่างอัปเกรดซูเปอร์ไซย่าเอ๊ะไม่แต่ผมติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ย สีฟ้า เหมือนจะไม่ใช่นะมันแค่แบบเอฟเฟกต์ระเบิดเฉยๆแล้วเป็นแบบแทนเลือดอันนี้เป็นเนื้อเรื่องก่อนที่เราต้องสู้กับทหารนะเหมือนว่าฝั่งเราจะไม่ไว้ใจเราสินะแล้วก็ส่งคนมาฆ่ากลายเป็นโหมด Endless ที่ awesome สุดๆอะไรประมาณนี้โอ้โหนั่งรถม้ามาเลยอะเอาละปืนพร้อมทุกอย่างพร้อม sniper ว้าวมันลงมาแล้วมีแอนิเมชันแบบอย่างสวยงามเลยอะยิงอะไรเนี่ยตายไปซะ ว่าแต่ทำไมปืนผมไปฝั่งแบบ <laughs> ไปฝั่งซ้ายวะเนี่ยไม่เข้าใจ อะแล้วตายเหรอ โอ้ easy แต่ดูเหมือนว่าข้างล่างจะไม่ใช่เลข wave นะผมเพิ่งเข้ามาแต่ว่าแบบ ไป25อะไรแล้วอะสงสัยว่ามันจะเป็นโหมดที่มีจุดจบสินะมันมาอีกแล้วพวกนี้ผมโดนยิงไปนัดนึงอะว้าวด้วยสวยงาม ผมหลบข้างหลังนี้ดีกว่าปลอดภัยหลบภัย ล่อกระสุนปืนให้เพื่อนด้วยแล้วก็เทิบตายไปซะ มันมากันเยอะมากเลยเนี่ยโอ้โหแล้วแบบพี่แกชาร์จมาแล้วเดี๋ยวก่อน ปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเร็วๆชาร์จตรงนี้แล้วก็เทิบฟันเข้าไปโอเคสวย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 เลยยังไม่ตายหมอโอเคขอบคุณมากหมอ ยิงตัวฟ้าแป๊บหนึ่ง เล็งไปที่ตัวสีฟ้า sniper สวยสู้เพื่อชีวิตของคุณ โอเคเราสามารถยิงแบบ spawn camp ด้วยสวยงามหลบข้างหลังนี้มันมาแล้ว หลบเร็วแล้วก็ชืบเอาทำไมมันไม่โดนมี hitbox แบบกำแพงล่องหนโอ้ยผมเจอกำแพงล่องหนมันไม่เจอกำแพงล่องหนความเท่าเทียมอยู่ที่ไหนอยู่หนใด กองทัพของฉันไปไหนแล้วเนี่ย เขาไม่กลับมาแล้วครับท่านท่านจะไม่เสียสละแบบนี้หรอก พูดถึงอะไรอ่ะเดี๋ยววันนี้จะส่งกำลังเสริมมาอีกโอ้ใช่จริงด้วยส่งกำลังเสริมมาอีกแล้วไม่ยอมง่ายๆสินะ ยังไม่เห็นรถเลยอ่ะว่าแต่เกมนี้แบบค่อนข้างแบบมีความ unique อย่างหนึ่งนะใช้แบบรถจักรมาเนี่ยนะ <laughs> ไม่ใช่ม้าไม่ใช่แรงงานสัตว์ตรงนี้ซอมบี้คิดว่าโดนไหม โอ้โดนด้วยสวยปืนโคตรแม่นแม่นกว่า sniper ใน Guts and Blackpowder อีก พยายามเล็งที่หัวตัวที่สำคัญสำคัญโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไงมาแล้ว <laughs> พูดถึงก็มาเลยอ่ะเรื่องผมจะตายแล้วหมอหมอช่วยผมด้วยโอเคสวยหมอหมอฮิวทีละคนตรงนู้นก็จะตายเอาละไปป้องกันเร็วอ่ะอันนี้เพื่อนเราหรือเปล่าเอาไม่ใช่เพื่อนเรานี่มันอะไรมัน warp นั่นมันกองทัพศัตรู มาแล้วตรงโน้นเล็งไฟอ่ะว้าวเจอกำแพงล่องหนเต็มเต็มเลยเพื่อนเรากำลังจะตายกันหมดแล้วโดนยิงสนับสนุนเยอะเกินไอ้นี่ก็ไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยมันมาใกล้แบบใกล้มากๆแล้วอะเร็วๆ reload แล้วก็ยิงมันโอ้ยกำแพงล่องหนมันจะเยอะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะกระสุนผมไปไหนอะโอ้โหติดแบบนั้นเลย สวยจริงๆโอ้โห กำแพงล่องหนสูงเกินพี่ เอายังไงดีเนี่ย ผมว่าผมหลบในบ้านก่อนผมมองไม่เห็นอะไรเลย เอาละแล้วผมก็ จะยิงไปที่ฝั่งนู้นโอเคสวยหนึ่งตัว โอ้เหมือนจะหมดเลยฮะมันยอมแพ้กันหมดแล้วอ่ะ โอ้ เพลงหัวหอมมาแล้ว ลิขสิทธิ์เต็มๆเอาละรอบนี้ลองเล่นเป็นแบบค้าปกติกันบ้างก็คือ Infantry ธรรมดาธรรมดาเลยจะรอดไหมมีแค่พระเจ้าที่จะรู้ได้นะฮะแต่ผมว่า เกิด critical error เอาล่ะ มาตามหา engineer ฟัง conductor ทุกอย่างเร็วเหลือเกินฟังคนขับรถไฟว่าไงกัปตัน กัปตันอยู่ไหน กัปตันพูดจากไหนไม่รู้จากโน้นมั้งให้ตามหาถ่านรอบๆแล้วก็เอาไปให้กัปตันซะWhere is ถ่าน เกม lag มากนะฮะทุกคนแล้วก็ผมหาถ่านไม่เจอละเจอละปกป้อง conductor เราจะต้องป้องกันรถไฟแล้วก็แบบฝ่าฝูงซอมบี้ไปเหรอโคตรเท่เลย ไปละไปละ เอาละปืนพร้อมทุกอย่างพร้อมจะมีซอมบี้ยิงปืนมาหรือไม่ไม่รู้แต่เพลงอลังการมากลิขสิทธิ์แน่ๆป้องกันรถไฟจนกว่าเขาจะมี speed ที่มากพอ ประทานโทษนะฮะ รถไฟยี่ห้ออะไร ใช้แบบดาบปลายปืนเลยไม่ต้องยิงแล้วและดาบปลายปืนต้องกดจอเพื่อทำการใช้นะ <laughs> ไม่สามารถกดปุ่มยิงเพื่อใช้ดาบปลายปืนได้ Quality of Life เต็มร้อยนะฮะป้องกันเร็วอะผมไม่สามารถไปแบบไปจอยข้างหน้าได้ ต้องแบบอยู่นี้แหละ ป้องกัน conductor ไว้เมื่อกี้เกมเตือนแล้วอย่าให้ conductor ตายเด็ดขาดงั้นผมก็จะตีแบบตีดาบปลายปืนที่ข้างๆ conductor นี่แหละ มีอะไรมาแทงให้หมด แทง แทง โอ้โห รถไฟแบบรถไฟค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆ แล้วตีมาประมาณ 2 นาทีแล้วนะกัปตัน ปกติรถไฟมันใช้เวลาประมาณ1 นาทีมันก็ออกกันนะ ประสานพลัง <laughs> อยู่ข้าง conductor <laughs> เพื่อให้เขาไม่ตายไปก่อน ช่วยกันเร็ว โอ้ยโอ้ยโดนจับไปแล้ว มีอะไรเต็มเลยอ่ะ ดีนะที่ไม่มี bomber กัปตัน นี่เราวิ่งมาประมาณ 5 นาทีนะทำไมมันยังไม่ไปอีก เกมมันดีไซน์แบบมันดีไซน์ด่านได้ดูแบบ ค่อนข้างเรียบง่ายมากๆ ลากเรื่อง speed เนี่ย ไปให้จบให้ได้อะซึ่งด่านมันจะจบประมาณ 10 นาทีมั้งต่อด่าน แล้วมันก็จะแบบ เนี่ย อยู่แค่ฉากเนี้ย และจังหวะนี้แชทแบบโคตรเนิร์ด มันคือ World War One ไม่ใช่ World War Two French Prussian War ฉันตายแล้ว เขาแบบเขาทำพลาดสองรอบมันเป็นประวัติศาสตร์บางอย่าง เฮ้ยรางข้างๆนี้มันหมดแล้วนะพี่ พี่เร่ง speed ได้หรือยัง แล้วอยู่มาจะ10 นาทีแล้วนะ มันนานเกินไปแล้ว ไปเถอะ please จบยัง เราชนะแล้ว ใช่ไหม ใช่หรือไม่ ตอนนี้รถไฟเริ่มเร่ง speed แล้ว แสดงว่าใช่ หรือเปล่า โอ้ เรียบร้อย speed ระเบิดไปกันแล้ว ตกรถไฟเล็กน้อยอ่ะมีคนตกรถไฟเต็มเลย โอ้ ผมตกรถไฟตายไปแล้ว <laughs> อะไร เร็วเกินพี่ รถไฟผีอ่ะ ได้ achievement ด้วย หันไปดูไม่ได้ด้วยว่ารถไฟเป็นไง ติดมุมกล้องอยู่แค่นี้ เอาเป็นว่าเป็นประมาณนั้นนะฮะตัวสำหรับ Our Execution ก็เป็นแบบดีนะ แต่ว่าบางช่วงเนี่ยมันดูแบบ ยืดไปนิดนึง มันก็ไม่ได้แย่หรอก แต่ว่ารถไฟมันดูแบบ มันดูไม่ค่อยมีความคืบหน้าเกินอะเรื่องบั๊กก็หนักอยู่ เอาเป็นว่าถ้าอยากลองเล่นสามารถมาเล่นกันได้ แล้วก็ปัจจุบันนี้ช่องเรามีเซิร์ฟ Discord แล้วนะ อันนี้ไม่ได้โปรโมทขายตรงนะ แต่ว่ามันมีสมาชิกคนหนึ่งสมัครมา 200 บาท แล้วก็ขอให้ผมด่าเขาตอนปิดคลิปหนึ่งประโยค เขาชื่อกุนโด เพราะฉะนั้นกุนโดคนเป็นคนที่skibidi เป็นคนที่freaky มากๆกล้ามาขออะไรแบบนี้ได้ยังไง freak creepy แบบมากๆโคตรจะไม่ sigma เลย ถ้าเกิดสมาชิกคนไหนอยากจะได้คำด่าหรือว่าถ้าพูดอะไรแบบนี้บ้างก็ไปขอในดิสได้นะ ถ้าคุณเป็นคนที่กล้ามากพอนะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ขอเยอะเกินไปผมก็จะทำให้แบบนี้แหละ จบคลิปนะฮะ ไปละจริงๆ บ๊ายบาย